อากาศเย็นกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ ในเช้าวันนี้คุณนวรัตน์มีทองหยอดครับ แล้วก็ลูกแพรจากเกาหลี กุ้งหวานครับ ก็มาแล้วครับ วันนี้หมอกลงจัดมากเลยครับ
วิวาทะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง